วันนี้เราก็เลยจะพาเด็กๆมาเรียนทำขนมกัน Le Destin นะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าเร็วๆนี้เราจะไปเปิดบูธ
อายาชาขนม
โอเค ไอวาด้วย
ไอวาทำอะไรคะ
ไอวาไปทานอะไร
อายาชาขนม
บอกพี่ก่อนบอกพี่ก่อน
ลองดูได้อย่างเดียวนะ
พยายามเอาออกเยอะแล้วนะทำไมมันยังแบบ
โอ้ยมันมีโอ้ยมันมี วิธีป้อนหนู ป้อน แบบนี้แบนแบน
น้องพีขยันมากเลยลูก
ว่าจะขยันกว่า
ทำหน้าอร่อยทำไง ใช่ต้องบอกอร่อย เรียบร้อยแล้ว cooking class very good perfect
เดี๋ยวไปปั้น เมียทำงานเมียทำงาน
ก็คือถ่ายอยู่ไงก็เลยมานวด
เอ้า คุกกี้หายไปไหนอ่ะ พ่อช่วยหน่อย มามีช่วยด้วย อยู่นี่เอง
Beam Oil Channel
ซีซั่น6
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Beam Oil Channel นะครับ เอาออยมานี่เร็วออย Beam Channel
วันนี้เรามาบุกครัว Le Destin นะคะโหพูดอย่างนี้แล้วแบบครัวเราดูสะอาดเพียงพอจะกลายเป็นครัววะ
ครัวอยู่ตรงนู้น เกลี้ยงเก่า
ใช่
เรียบร้อย
ควรจะอยู่ด้านหลังที่เรากำลังจะพาทุกคนเข้าไปนะคะ วันนี้เราก็เลยจะพาเด็กๆมาเรียนทำขนมกัน Le Destin นะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าเร็วๆนี้เราจะไปเปิดบูธนี่คือเป็นแบบ แผนการใหญ่ของเรา ซึ่งเป็นการเปิดบูธครั้งแรกของเรานะครับผมมีการมีหน้าร้านครั้งแรก
เรียกว่าเป็น kiosk ดีกว่า หน้าร้านมันดูแบบยิ่งใหญ่เกินไป
เป็น <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะไปทำขนมกัน เราจะทำขนมอะไรบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ข้าวหมูแดงเหรอ สั่งได้เลย
เด็กๆว่าเกินไป
ไหนดูซิมา ขายของสิลูก มีอะไรขายไหมคะ
ไป
ไม่มี
ไม่มี แต่เดี๋ยวเราไปทำมาขายโอเคไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรขายเหรอ เดี๋ยวเราจะทำมาขายโอเคไหมคะ
โอเค
โอเค ใส่หมวกค่ะเก่งค่ะ
เอามาสีก็ได้เหรอ นี่ไงอุ้ยพี่มาใส่น่ารักจังเลย
เอาไหม
ถ้าจะเข้าห้องนี้อ่ะไอ้วาต้องใส่หมวกเห็นไหม
ใส่ยากจังเลยฮะ ไปพร้อมไปพร้อม เอาฮาไปไหนเนี่ย เอาฮามาก
อายาชาขนม
โอเคไอวาด้วย
ไอวาทำอะไรคะ
ไอวาไปทานอะไร
อายาชาขนม
บอกพี่ก่อนบอกพี่ก่อนนี่พี่พาจะพาไปแล้ว
ดูหายใจลำบาก พี่พีน่ารักมากเลยพ่อ
สิเป็นเชฟ
พี่ที
อยู่ตรงนั้น
ไป
แล้วว่าจะพูดว่ามันมีขนมเต็มเลย
ไปจูงน้องเข้าไป
ลองดูได้อย่างเดียวนะ
ทำ snowball อยู่นะครับ อันนี้ทำรสอะไรนะฮะ แมคคาเดเมียเราใส่แมคคาเดเมียเข้าไปข้างใน ต้องหนักเท่าไหร่นะ
8
8เองเหรอ80หรือเปล่า
ไม่ใช่
8 กรัมเหรอ
ขนมของ Le Destin นะคะ ใส่ใจทุกขั้นตอนการทำนะคะ
ปั้นให้ได้8 กรัมนะ เฮ้ย
8.01 เราจะเอาออกไหมหรือแถม
แถมไปเลย
ทุกคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ เอาจริงการทำขนมเนี่ย
ช่างด้วยพี่
เหลือนี่ 9อ่ะ
เธอมือไม่เที่ยงเลยอ่ะ มือเราเนี่ยเหมือนคนที่เคยทำซูชิมาก่อน ปั้นปุ๊บเนี่ยเป๊ะ9นี่ดู
อร่อย
8แน่นอน6ว่ะ
พยายามเอาออกเยอะแล้วนะทำไมมันยังแบบ
โอ้ยมันมีโอ้ยมันมี
ไม่เป็นไรลูกปั้นใหม่ อ่ะพี่ทีปั้นหน่อยลูก อันนี้เป็น snowball ที่พี่ทีชอบกินนะ
น้องพี่ไม่อยากเอา
นี่8เป๊ะ
ไม่อยากน้องพี่ไม่
ไง
เอาออกไป
อยากเอาใส่เข้าไปเพราะว่าเราอยากเอาแค่มันมีสโนว์บอลไม่เอา
8เป๊ะอ่ะโอ้โหมือเราไม่ เจ๋ง
เพิ่มแป้งเข้ามา
หนูใส่แมคคาเดเมียลงไปยัง
ไข่ใส่อะไร
นี่แมคคาเดเมียเนี้ยอันนี้คือเราต้องใส่เข้าไปด้วยนะเม็ดนึง
ทำไมอ่ะ
เอา
อีกที
โอ้โหแปดเป๊ะจ้ะ
พี่ทำไม่ได้ พี่ทำไม่ได้เลย
ทำได้นี่พี่ทีดูแบบนี้นะพี่ทำอย่างนี้ก่อนใช่ไหมคะแล้วพี่ทีเอาแมคคาเดเมียใส่เข้าไป
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ปุ๊บแล้วพี่ทีก็ค่อยๆห่อเขาอย่างนี้ปุ๊บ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 พอมันเกินเราก็ต้องเอาออกเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ
วีน้อยเกิน
ไซส์ไม่เท่ากัน
โอ้โหกว่าจะได้เม็ดหนึ่งนี้มันยากเหมือนกันนะเนี่ย
อีก
เราได้ 18
ศูนย์ เออใช่8เป๊ะค่ะ
เป็นมากแล้วเป็นมากแล้ว วิธีปั้นยังไง ปั้นแบบนี้แบนแบน
Snowball ของ Le Destin นะคะ มี 3 รสชาติด้วยกันนะคะ 1 คือสตรอเบอรี่นะคะ รสชาตินี้คือขายดีมาก เราคลุกด้วยผงสตรอเบอรี่แท้นะคะ อันที่ 2 ที่เรากำลังปั้นอยู่นี้ก็คือเป็นแมคคาเดเมียนะคะแมคคาเดเมียเราก็จะคลุกด้วย icing อันสุดท้ายก็จะเป็นสับปะรดนะคะ อันนี้ก็ขายดีเหมือนกัน แต่ว่าที่ขายดีที่สุดก็คือสตรอเบอรี่นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็คือจะเป็น favorite forever ของเด็กแฝดบ้านนี้ด้วยนะคะแมคคาเดเมียนี่คือ
เต็มเม็ด
หั่นครึ่งเท่านั้นนะนี่เม็ดใหญ่ๆหั่นครึ่งเท่านั้นนะ เพราะว่าลูกหนึ่งเนี่ยเท่านี้นี่ก็คือไส้ก็คือครึ่งหนึ่งของลูกไปแล้ว และนี่ก็คือสับปะรดกวนนะคะ นี่เป็นสับปะรดแบบ
นี่ว่าอะไรกัน
จากสวนเลย แล้วนี่คือสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่แบบจริง ๆ จังๆเลยนะ นี่แล้วเราให้ชิ้นใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ห้ามอีกแล้ว
เออ
เอาไว้
มา
จะได้ยังครับลูก
ไปอีก เฮ้ย ไปไหนอีก จะเสีย หนักเกินแล้ว
คุกกี้ของเรามีทั้งหมดตอนนี้ 6 รสชาตินะคะ มี milk chocolate นะคะ bittersweet นะคะ bittersweet ก็จะเป็นแบบว่าช็อกโกแลตเป็น dark choc นะคะ แล้วก็มีราสเบอร์รี่ก็จะเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตแล้วข้างในมีสอดไส้ราสเบอร์รี่นะคะแล้วก็รสต่อไปก็จะเป็น lemon curd นะคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะเกลือ วันนี้นะสิ นี่ใช้เป็น สอนเลยมันนุ่มอ่ะ
lemon curd ก็จะทำจากผลเลมอนออร์แกนิกเลยนะ แบบมาจากสวนที่เราแบบว่าคัดมาอย่างดีเลยนะคะ
ไอกินไม่ได้
รสชาติคือหวานหอมมากๆนะคะ และไส้ที่ 5 นะคะก็คือ dark chocolate นะคะ dark chocolate ก็คือจะเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตแล้วข้างในก็เป็นไส้ช็อกโกแลตอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ไส้ที่ 6 นะคะ เป็นไส้ใหม่ล่าสุดก็คือแมคคาเดเมียนะคะ
ห้ามขาดเด็ดขาด
ห้ามขาดเด็ดขาด ถูกต้อง
อันนี้สวยไหม
โอ้ย เดี๋ยวสิลูกทีละคนครับ ของพี่ทีเลขอะไรครับ
โหนะพี่
อ่ะพี่ทีน้องพี่อีกนิดนึงลูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เกินมาอีกเยอะเลยลูก
โอ้
โอ้ยเบาๆลูกฝุ่นมันฟุ้งแล้วเห็นไหมค่อยๆครับ
ต้องยังไม่ใส่มือถุงมือนะต้องแค่จับหัวมือกันมาคุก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 
ใครจะได้รับนี้ไปนะ เป็นผู้โชคดี
แรง อันนี้มันอร่อยมาก
ทำไปกินไปเลยเหรอ แล้วจะถุงมือยังไงเนี่ย ปลาบัวลอย
เอานิ้วโป้งไว้ตรงนี้นิ้วโป้ง
สนุกไหม
เคยไหมเดี๋ยวอาจารย์มา
เราต้องทำให้มันหอม
แล้วอาจจะทำแบบนี้เลยจะได้เข้านิ้วโป้ง นิ้วโป้งเข้าเอานิ้วนางเข้าตรงนี้เอานิ้วโอเค หยุดนี่อาจจะใส่เข้าได้ละ ใช้แว่นนอกแต่
ครีวิบรอกโคลีจูเนียร์
พี่ขยันมากเลยลูก
ว่าแต่ขยันกว่า
อ้อมเล่นอะไร แล้ว
กู้อย่างนี้อ่ะกู้ ยัมมี่ไหม
ยังมี่ยังมี่
ไหนทำหน้าอร่อยดิทำหน้าอร่อยดิ ทำหน้าอร่อยทำไง ทำหน้าอร่อยทำไง อืม ใช่ต้องบอกอืมอร่อย อร่อยไหม
อร่อย
ไหนดูซิพ่อพ่อทำอะไรคะ ทำอะไร
ขนม
แล้วหม่ามีทำอะไร
ทำขนม
แล้วเป้ป้านุชทำอะไร
ทำขนม
แล้วใครอีกคนหนึ่ง พี่อะไร
โลกีชาขนม
เออแล้วอัญญาทำอะไรคะ
ชาขนม
เออ
อัญญากินขนมเนี่ย
อัญญาทำขนมเหรอ อัญญากินขนม
อร่อยไหมคะ
อร่อย เบบี้ยังไม่ได้กินอะไรกิน
แล้วใครกินหมดครับ
พี่
จะเอาเพิ่มใช่ไหม
จะได้กินแค่สี่นะ
กี่สี่อันเองเหรอ
สี่แบบนี้เลย
สี่โอสี่แบบนี้
2 plus 2 equals
เรานะคะกำลังจะทำนูกัดนะคะ แต่เป็นนูกัดรสสตรอเบอรี่นะคะ นี่เป็นเนยแท้นะ นี่เนยแท้อย่างดีนะคะ ทานไปก็ ไม่ทำลายสุขภาพนะคะ นอกจากว่าถ้าเธอทานเยอะเธออ้วน เธอก็โทษใครไม่ได้นะ ต่อด้วยมัชเมลโล่นะคะ เราใส่แบบจุกๆแบบนี้เลย เพื่อความหนุบหนับแล้วก็ยืดสุดๆ
มัชเมลโล่บางเจ้านะคะทำออกมาแล้วก็จะแบบได้ texture ไม่เหมือนกัน เราเลือกร้านที่เราทดลองมาแล้วว่าอร่อยที่สุดค่ะ
คนที่เป็นคนชิมกว่าเมนูแต่ละเมนูจะออกมาได้นะ ลิ้นมิชลินสตาร์ฉันจะบอกให้
มันเมื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเป็นการกระชับต้นแขน
ขนมแต่ละอย่างอ่ะ มันไม่ใช่ทำง่ายๆนะ
นุ่มนวลเราต้องปฏิบัติต่อเขาเหมือนเราทำกับคนรักที่รักเราทำกับเธอแบบนี้เลย ใส่ความรักลงไป
ไม่ต้องเสียความรักหรอก โอนตังมาก็พอ โลกหมุนได้ด้วยเงิน
แบบ professional คือแบบไหน
โอ้ อันนี้เป็นมือออยเองค่ะ หลังจากฝึกได้แบบ 5 นาที สวมรอย แมคคาเดเมียก้อนใหญ่ๆเลยจ้า งานเข้า
อยู่ดีไม่ว่าดีไปจับทำไมหนอ
อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่นะบลูเบอร์รี่อร่อยมาก สตรอเบอรี่อร่อยมาก ทุกอย่างอร่อยมาก ถ้าคนที่ไม่เคยกินพลาดไปน้ำตาไหลร้องไห้เลยจริงๆ อ่ะเห็นก็กินไหม
ไหนอุ้มโชว์หน่อยครับ ว้าว ชื่ออะไรชื่ออะไร
ตั้มอาตั้มอาตั้มอาตั้มมันตัวใหญ่ไหม
ชื่ออะไร
มันแบบ 6 meter long ดูขนาดมัน
เดี๋ยวเราจะมาอบคุกกี้กันนะคะ ข้างในอบอุ่นมาก ใครอยากจะลองเข้าไปไหม
ใครจะอยาก
กล้องเข้าไปรับจากในตู้ก็ได้นะ ไม่ได้ดูแบบใส่เข้าไป
ต่อกันที่การตัดนูกัดที่เมื่อกี้เราแช่ไว้นะ ใครได้ชิ้นนี้ไปกินขอให้รวย ถ้าฉันเป็นคนต้องมาทำเองจริงๆนะ ไม่ต้องขายอะ ช้าขนาดนี้สำหรับคนที่ต้องการจะสั่งซื้อขนมอร่อยๆจาก Le Destin นะคะ สามารถสั่งได้นะคะที่ช่องทาง LINE นะคะ @ledestin.bkk นะคะ หรือว่าจะเป็นทาง Shopee นะคะ ledestin.bkk นะคะ หรือว่าจะเป็นทาง TikTok นะคะ ร้าน ledestin.bkk เช่นกันนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ทานแล้วติดใจนะคะ อยากจะช่วยติดตะกร้าใน TikTok ก็ได้นะคะ เรามี Affiliate ให้ด้วยนะคะ
วันแรกเมื่อเขามาทำงานโรงงาน
และโดนไล่ออก
นี่ดูหน้าอย่างเซียน
วิศวะเนาะมันทำงานสายพานการผลิตอะเนาะไปอยู่โรงงานปลากระป๋องไหม เธอ ยุยี่ไปหมดเลย คุณลูกค้า อันเนี้ยมามีทำเอง ถ้าใครได้ไปอ่ะ กินแล้วรวยจริงๆ ดูผลงานผู้ชายสิ เออ ไม่เสียแรงจบวิศวะมา
ทายเลยฮะ ว่าฝั่งไหนฝีมือมามีฝั่งไหนฝีมือพ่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 อกดหนึ่งมามีกดสอง
ก็ยังจะเป็นแมคคาเดเมีย
อันไหน อันนี้ของใคร อันนี้ของใคร
บีเอามาเลยแล้วเอามาประกบกัน อย่างนี้ นี่ milk chocolate ของพี่วายุนะคะ
โอ้เละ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  มันเป็นคุกกี้นิ่มนะทุกคน
คุกกี้นิ่ม นี่ราสเบอร์รี่ครับ
ไม่มีให้บีแล้ว
โชว์ไส้ lemon curd
นั่นนะพี่เอาไปให้อะตั้มชิ้นหนึ่ง ไม่ได้
ฉันละกุ้มใจ อ๋อ นี่โชว์ นี่โชว์ด้วยโชว์ อ๋อ dark chocolate นะคะ
นี่ milk chocolate
ง่ำ yummy yummy
ยัมมี่
พี่ทีคะพี่ทีมาชิมคุกกี้หน่อยไหม lemon curd ที่พี่ทีชอบไง ถอนหายใจ
มีเสียงไหม
ไปชื่อของ ไปชื่อของ
ยังไม่ได้ปั้นเลย
ไปเลยวันยา เดี๋ยวสั่งของเล่นเองอยากเอาอะไรอัญญา อยากเอาอะไรอัญญา ของเล่นอุลตร้าแมนเหรอขอเอาอุลตร้าแมนอันหนึ่งหน่อยครับ โอเค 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 โอเค
ไม่ได้ให้กินสวยให้ปั้นลูก
ก็บอก
ปั้นอย่างนี้ดูนี่แบบนี้ทำให้ดูนะ ปั้นปั้นกลมๆปั้นกลมๆอย่างนี้
หนูไม่คิดว่าถ้าตั้งช่วยมันจะดีขึ้น เดี๋ยวอาจจะคือผู้ใหญ่ เอากลม
เอากลมๆใช่ค่ะเก่งค่ะ
เอากลมเบบี
อันนี้ปั้นเสร็จแล้วเหรอ
เอามาปั้นจิ้งจกสวยมากลูก
นะพี่นะพี่ปั้นหินนะพี่ปั้นหิน
เดี๋ยวเอาไปอบก่อน เอาไปอบก่อนลูก เอาไปอบก่อน
Because it's too hard.
นี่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 ซูชิซูชิอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลยนะ
ไม่ซูชิก็เกี๊ยวซ่า
เก่งมากอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมปั๊บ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  เรียบร้อยแล้ว cooking class very good perfect
เดี๋ยวไปปั้น
ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นการปั้นเล่นๆนะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเคลียร์นะจ๊ะไม่เอาไปไม่เกี่ยวข้องกับการที่จะไปทำให้ลูกค้านะ อันนี้มาให้เด็กๆเล่นเฉยๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวมันนี้จะเอาไปอบให้หนูกิน
ไม่ได้ทำเร็วๆเลย
อันไหนหนูปั้นอันไหน
จำไม่ได้เลยว่าแต่บ้านไหน จำไม่ได้
โอ้ยอร่อยจังเลยอ่ะ
จำไม่ได้ จำไม่ได้ว่าแต่บ้านไหน
นี่ป้าจำได้ป่ะจ๊ะ
อันนี้สวยสุด
โอเคกินเลยลูก
อันนี้สวยด้วย
โอเคกินเลย
ฝีมือลูกสาว วันนี้Le Destin มาออกบูธเรามาขายขนมกันลูกแม่ค้าว่าไงคะแม่ค้าพร้อมขายไหมคะ
เขางอแงแล้วไง
เป็นไงคะแม่ค้า
ขายดีมากค่ะ
โอ้ยแต่ละ ฉันจะเข้าโอ้
ไอ้ทำแบบนี้ก็หมุนมันเลย
วิธีปั้นเหรอ อ๋อวิธีปั้นเหรอ
นี่น้องพี่บอกว่าขอโทษนะครับ นี่ขอโทษพี่ร้านข้างร้าน
ขอโทษค่ะ
ที่ทำให้วุ่นวาย
เราไม่ได้ของเล่นพิธีดูสิเราได้ของเล่นชิ้นหนึ่ง
ใครให้มา
คือแยกกันเป็น2ทีมแล้วตอนนี้
แยกเป็น2ทีม
ทีมหนึ่งไปอยู่ที่บูธตรงนั้นนะคะทุกคน แล้วก็อีกทีมนึง service ตรงนี้เอาว่าไงคะอายา
ที่ใส่น้ำ
ที่ใส่น้ำไหน ที่ใส่ยุ้ง
ใส่
พี่ขอบคุณค่ะหรือเปล่าลูก
โอเค
อ๋อ
ไ
มา
เอาเลย กินแบบ ไม่หมดอะวันเนี้ยเหตุการณ์ตอนนี้เป็นยังไงพี่บีม
ก็ให้ลูกสาวไปพักก่อน เพราะว่าคนมุงไม่ไหวแล้ว
นี่แม่ค้าข้าวหมูแดง มาแล้ว
แต่ว่าหยิบผิดหมดเลยนะหยิบผิดรสหมดเลย
เราทำความเดือดร้อนให้ร้านชาข้างๆ ขายยังไงฮะ ขายยังไงฮะ
อันนี้จะขายเป็นเซตค่ะ ส่วนของชาไทยก็จะเป็นกระป๋อง
อ๋อเหรอ ไม่มีแบบว่าชงตรงนี้เหรอ อ๋อเหรอ แม่ซื้อไปแล้วกระป๋องหนึ่ง นี่มากินชาร้านข้าง
อันนี้เป็นชาอะไรคะ อะไรนะคะ
ๆเออ
ผูเอ๋อ
ใช่ค่ะถั่วจะเป็นชาหมักที่สามารถไว้ได้เก็บ ยิ่งเก็บนานยิ่งอร่อย
อ๋อ อ่ะบ้านเราทานชาอยู่แล้วเป็นไง
อร่อย
อร่อย
หอมดี
ชาร้อน
กินกับนูกัดชิ้นหนึ่ง
พี่พีมาทำงานนี้ก่อน
นูกัดชาเขียว อร่อย
เขียนราคาด้วยข้างบน
เมียทำงานเมียทำงาน
เราก็ดีหน่อยให้ชิ้นใหญ่เลย
อ่า
ชิมราสเบอร์รี่หน่อย
อร่อยมาก
โอเค สวัสดีครับ8 เดือนแล้วลูก ขอให้แค่คลอดปลอดภัยแข็งแรงนะ น้องพีน้องพีได้ช่วยเขาเปล่า
ใส่นี่ ไม่ อาใส่ไปแล้วนี่อาใส่ไปแล้วนี่ ครบแล้วใช่ไหม
นี่มันช่วยหรือมันทำให้งงขึ้นเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงคะการออกบูธครั้งแรก
เราควรจะต้องปรับปรุงและพัฒนา ในการแบบว่าโปรงานเนาะ
ใช่ค่ะ เราไม่เคยออกมาก่อน
จัดต่อเลย
มันไม่พอตอนนี้ นี่นะคะ มีทีมหลังบ้านทีมหลังบ้าน มีหน้าบ้าน อายาขายของเร็ว
หายยัง แล้วน้อยร้องไห้ทำไมอ่ะลูก
อาปะพุย ที่มีเรื่องตังค์ไป
ใส่ถุงเลยครับ ชอบเลยนะอันเนี้ยโอ้โหเขาเก่งด้วยฉลาดว่ะหลานฉลาดว่ะฉลาด โอเคไป
เหนื่อยแต่มีความสุขค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ
ทำได้ทำได้ได้แล้วอย่าขยับ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
คุณใส่ลุง คุณต้องเร็วกว่านี้ค่ะ
วางมือ
ตัดนี้นะ
ออเดอร์ใคร ออเดอร์ใคร
เอาไปให้ไหน เอาไปฝั่งนู้นเหรอ เอาไปเสิร์ฟแล้วอะ
He was
นั่งอ่านหนังสือแล้วล่ะ
Genetically engineer, super intelligent.
ไม่มีเหนื่อยเลยค่ะ ขอให้ขายดีเท่านั้น
โชว์ครับ
วิธีคิดเลขได้เหรอ เท่าไหร่
เลขที่ออก ขายได้เท่านี้ค่ะวันนี้
โอ้โห หน่วยอะไรเนี่ย หน่วยอะไร
วันนี้ได้100 ล้านแล้ว
หน่วยอะไร
ก็คือถ่ายอยู่ไงก็เลยมานวด
อย่าทำพี่ออยทำงาน
ออยออยกล้องหายก่อนกล้องหาย
งานเนี่ยแม่สามงานสามแรง
กิจการครอบครัว
เดี๋ยวเลี้ยงข้าวค่ะ
พอไหมคะแม่
เดี๋ยวให้สามจาน
แม่บอกว่าขอแค่บาทเดียว ทองแค่บาทเดียว
ข้าวหมูให้3ชิ้น
ไปดูกบพี่ลุงพาไปดูกบ
ไปไหม
โอเค
พี่อร่อยไหมครับ ไหนน้องพี่โชว์หน่อยเร็วน้องพี่กินเอง โอ้พี่ก็กินเอง
นี่ก็คือมาแบบคณะใหญ่มาก นี่ สั่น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  ยังไงนะ เอาสั่นนี่สั่นสั่น เออหดคอด้วยเออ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 
ภารกิจการขายของ Le Destin ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมการเปิดร้านครั้งแรกนะ
ขอกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ
มีอะไรอยากจะพูดไหมที่รักเหนื่อยมาก
โอเค ก็ถ้าเรามีบูธอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประชาสัมพันธ์อีกหวังว่าทุกคนก็จะมาเจอกันอีกนะคะ
โอเค วันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตาม Beam Oil Channel จนจบคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
ถ้ามีบูธดีๆ location ดีๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปออกบูธอีกนะคะ
ใช่ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Beam Oil Channel จนจบคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้า บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
การันตีโดยพี่วายุและน้องพี่ เอ้ยอย่าชนกันอย่าชนกัน
<laughs>